ชีวิตต่อชีวิต การช่วยเหลือผู้ที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก เป็นการทำความดีที่สร้างบุญกุศลให้แก่ผู้ที่ปฏิบัติอย่างมากมายเหลือเชื่อ ผู้ที่มักจะยื่นมือช่วยเหลือผู้อื่น โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนอยู่เสมอนั้น จึงมักจะได้รับคุณความดีตอบแทน บางครั้งอาจจะมาในรูปของโชคลาภ แต่สำหรับเรื่องราวต่อไปนี้ รางวัลในการช่วยเหลือผู้อื่นในครั้งนี้ มีค่าเทียบเท่าชีวิตของเขาเลยทีเดียว เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ เป็นเรื่องราวของคุณสุมารี เจ้าของร้านอาหารผู้มีใจอารีท่านหนึ่ง เรื่องนี้เกิดขึ้นในเย็นวันหนึ่ง เมื่อคุณสุมารีกำลังกินอาหาร ก็มีเด็กเสิร์ฟในร้านเข้ามาบอกว่ามีเพื่อนมาหา คุณสุมารีได้พบกับเพื่อนในวัยเด็กที่เคยเรียนหนังสือด้วยกันมาตั้งแต่เล็ก เธอชื่อคุณก้อย คุณก้อยมาพร้อมกับใบหน้าเศร้าๆ คุณสุมารีเอ่ยถามขึ้นว่า ก้อยมีอะไรที่ทำให้ไม่สบายใจหรือเปล่า ถ้าเราพอที่จะช่วยเพื่อนได้ก็บอกมาเถอะ คุณก้อยร้องไห้โฮ เราไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครแล้วจริงๆ ตอนนี้กิจการโรงกลึงของเราที่ต่างจังหวัดกำลังแย่ เราโดนลูกค้าโกงเช็คไปหลายล้านบาท ตอนนี้เราติดหนี้ค่าของอยู่มากโข ถ้าไม่จ่ายเขาภายใน 2-3 วันนี้ เราจะต้องถูกฟ้องล้มละลาย เราไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร ญาติพี่น้องและเพื่อนฝูง ก็ไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเลย เราตัดสินใจอยู่นานมากกว่าจะแบกหน้ามาขอความช่วยเหลือจากเธอ เพราะเรารู้ว่าเราสองคนไม่ได้เจอกันมานานแล้ว ถ้าเราขอยืมเงินเธอ เธอก็อาจจะไม่เชื่อใจเรา แล้วก้อยต้องการเงินเท่าไหร่ล่ะ สุมาลีเอ่ยขึ้น เมื่อคุณก้อยบอกตัวเลข สุมาลีแทบสะอึก เพราะเป็นตัวเลขที่นับว่าสูงมากสำหรับเธอ ในชั่วขณะเวลาที่เธอกำลังชั่งใจว่าจะให้เพื่อนยืมเงินดีหรือไม่นั้น จิตใจของเธอก็ประวัติถึงคำทำนายของหมอดูที่คุณแม่พาเธอไปพบเมื่อวันก่อน คุณกำลังมีเคราะห์หนัก ต้องตายภายใน3 เดือน ถ้าหากเราตาย แถมครอบครัวก็ไม่มี ก่อนตายเราควรทำบุญให้มากๆ เมื่อคิดได้ดังนั้น คุณสุมาลีจึงตัดสินใจเดินไปเขียนเช็คมายื่นให้เพื่อน เมื่อคุณก้อยได้เห็นเช็คใบนั้น น้ำตาก็ไหลอาบแก้ม เธอเป็นผู้มีพระคุณของฉันจริงๆ ก้อยทรุดตัวลงกอดขาสุมาลี น้ำตาของเพื่อนไหลหยดลงมาสัมผัสเท้า สะเทือนอารมณ์จนสุมาลีต้องหลั่งน้ำตาด้วยความสงสารเพื่อน คุณก้อยจึงพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือว่า ครั้งนี้สุได้ช่วยก้อยเอาไว้ในวินาทีสุดท้าย สุเป็นเพื่อนคนสุดท้ายที่ก้อยบากหน้าเข้ามาขอความช่วยเหลือ ก่อนหน้านี้ก้อยพยายามขอร้องเพื่อนที่ก้อยสนิทสนมมากกว่าสุหลายคนหลายต่อหลายคนไม่มีใครคอยช่วยเหลือก้อยเลย การที่สุช่วยเหลือก้อยในครั้งนี้ เหมือนว่าสุได้ช่วยชุบชีวิตก้อยอีกครั้ง ทีแรกก้อยคิดว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายในชีวิตของก้อยเสียแล้ว ทำไมพูดแบบนั้นล่ะ เพราะสุเป็นเพื่อนคนสุดท้ายที่ก้อยมาขอความช่วยเหลือ หากสุไม่ตกลง ก้อยจะฆ่าตัวตาย นี่ไง ก้อยหยิบปืนพกกระบอกเล็กๆ ออกมาจากกระเป๋าถือ พร้อมจดหมายลาตาย ที่มีเนื้อหาระบุไว้ว่าเธอฆ่าตัวตายด้วยความสมัครใจ สุมาลีขนลุกซู่ เธอดีใจที่ได้ช่วยเพื่อนมนุษย์ไว้ได้ผู้หนึ่ง ไม่นานก้อยก็ลากลับ เหลือทิ้งไว้เพียงความอิ่มเอมใจที่สุดในชีวิตของสุมาลีหลังจากนั้นเพียง1 เดือนใกล้ครบกำหนดที่หมอดูได้ทำนายเอาไว้ สุมาลีออกมาธุระที่ธนาคาร หลังจากที่เสร็จธุระ เธอกำลังจะเดินออกจากธนาคาร ก็สวนทางเข้ากับคนกลุ่มหนึ่ง หยุดนะ นี่คือการปล้น สิ้นเสียง มีเสียงปืนดังขึ้น2 นัด สุมาลีรีบหมอบลงด้วยสัญชาตญาณการเอาตัวรอด ตลอดระยะเวลาที่กลุ่มโจรทำการปล้นธนาคาร สุมาลีไม่เงยหน้าขึ้นมาเลย เนื่องจากเกรงว่าจะถูกพวกโจรทำอันตราย เมื่อกลุ่มโจรทั้งหมดได้ทรัพย์สินเงินทองตามต้องการแล้ว ก็ล่าถอยเพื่อหลบหนี พวกเราไป พวกเขาพากันวิ่งหนีไปทางประตูหลัง พร้อมกับยิงปืนขึ้นฟ้าอีก2 นัด ยามรักษาการจึงชักปืนขึ้นมายิงสู้ เด็กน้อยคนหนึ่งอายุเพียง3 ขวบ ท่าทางเสียขวัญมาก ร้องไห้และลุกขึ้นพยายามวิ่งออกไปจากธนาคาร สุมาลีเกรงว่าเด็กน้อยจะเป็นอันตราย ด้วยสัญชาตญาณเมื่อเด็กวิ่งผ่านมาทางบริเวณที่เธอนั่งหมอบอยู่ เธอรีบคว้าตัวเด็กน้อยไว้ทันที มีเสียงดังปั้ง และมีความร้อนวาบผ่านท้ายทอยทันทีที่ก้มลงคว้าตัวเด็ก สุมารีกอดเด็กน้อยไว้แนบอก ใจเต้นตึกตัก หากไม่ก้มลงคว้าตัวเด็กน้อย คงจะโดนกระสุนเจาะเข้าหน้าอกอย่างจัง หลังจากที่กลุ่มโจรหลบหนีไป ผู้หญิงคนหนึ่งก็เริ่มร้องเรียกลูกน้อย ต้นอยู่ไหนลูก เด็กจึงโผล่เข้าหาร้องเรียกแม่ สองแม่ลูกกอดกันราวกับว่าไม่ยอมพรากจากกันอีก เรื่องนี้ทำให้คุณสุมารีนึกถึงคำพยากรณ์ของหมอดูว่าตนเองจะต้องตาย แต่มาเวลานี้เธอรอดตายได้อย่างหวุดหวิด อาจเป็นเพราะจิตใจที่เป็นกุศลในการช่วยเหลือเด็กน้อยไว้ในครั้งนี้ จึงทำให้เธอรอดตายมาได้ ผ่านไปหลายเดือน คุณก้อยก็เดินทางมาพบกับสุมารีอีกครั้ง เพื่อนำเงินมาคืนให้สุมารี คุณก้อยเล่าว่า หลังจากที่ได้รับเงินจากสุมารี ก็นำไปใช้เจ้าหนี้ทั้งหลาย กิจการของเธอดีขึ้นมาก ในที่สุดก็สามารถใช้หนี้สินทั้งหมดได้ และขยายกิจการใหญ่โตยิ่งขึ้นไปอีก คุณก้อยหยิบเช็คที่เตรียมไว้มอบให้สุมารี เธอตกใจเมื่อพบว่าจำนวนเงินที่เขียนอยู่บนเช็คนั้นมากมายกว่าที่เธอได้ช่วยเหลือคุณก้อยไปเมื่อคราวก่อนมาก จึงไม่ยอมรับ เงินที่เกินมานั้นเพื่อนคิดเสียว่าเป็นดอกเบี้ย ที่เกิดจากเงินที่สุให้ยืมไปก็แล้วกัน ที่ดอกเบี้ยมันมากมายขนาดนี้ ก็เพราะว่ามันเป็นเงินที่มีค่ามากกว่าเงินกู้ธรรมดา เพราะเงินก้อนนั้นได้ช่วยกอบกู้ชีวิตของก้อยให้กลับฟื้นคืนมาได้อีกครั้ง ก้อยขอร้องให้สุรับเงินนี้ไว้ด้วย คุณก้อยวิงวอน สุมารีทนเพื่อนรบเร้าไม่ไหว จึงรับเงินไว้ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ติดต่อกันอยู่เสมอ และกลายเป็นเพื่อนรักกันในที่สุด คงเป็นเพราะกุศลกรรมที่ได้ช่วยชีวิตเพื่อนเอาไว้ และยังช่วยชีวิตเด็กน้อยเอาไว้อีก จึงเป็นสิ่งที่ช่วยสะเดาะเคราะห์หนักถึงขั้นเสียชีวิตให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี หลังจากนั้นชีวิตของคุณสุมาลีก็พบแต่ความสุขความเจริญตลอดมา